พระศรีพัชโรดมรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เป็นประธานเปิดงาน Novice Day ให้กับสามเณรในวาระครบรอบ 30 ปีหมู่กุฏิสามเณรค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันเด็กแห่งชาติ ทางวัดพระธรรมกายได้จัดกิจกรรม Novice Day ให้กับสามเณรและเนื่องในวาระครบรอบ 30 ปี หมู่กุฏิสามเณรณค่ายจองแชมป์โดยมีพระศรีพัชโรดมเปรียญธรรม 9 ประโยค รองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุพระอารามหลวงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ สำหรับการจัดงาน Novice Day ในครั้งนี้ สืบเนื่องจากในวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2559 เป็นวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งทางโลกได้จัดกิจกรรมต่างๆขึ้น เพื่อให้เยาวชนของชาติมีความกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำและกล้าที่จะแสดงออกในสิ่งที่ดี โดยผ่านการร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้น เพื่อประโยชน์ทั้งตนเองและต่อประเทศชาติ ดังนั้นพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงรวมทั้งสามเณรทุกรูปจึงได้เห็นสมควรที่จะจัดงานวันสามเณรเพื่อให้สามเณรได้ร่วมกิจกรรม โดยชื่อว่าวันสามเณร Novice Day และเพื่อให้สอดคล้องกับคำขวัญที่พระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีได้เมตตาให้ไว้ตอนหนึ่งว่าใฝ่ศึกษาและเทศนาแกล้วกล้า ซึ่งทางคณะผู้จัดงานจึงได้จัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้สามเณรได้แสดงออกถึงความรู้ความสามารถ และฝึกทักษะการเรียนรู้ของตนเองให้เพิ่มมากขึ้น โดยมีกิจกรรมต่างๆมากมายอาทิ ประกวดพูดสุนทรพจน์ การเล่านิทาน การเขียนเรียงความ การวาดภาพ การแต่งกลอนโคลงเป็นต้น
นี้วันสามเณรทุกๆปีจะมาร่วมงานนี้เป็นประจำนะคะสำหรับงานนี้วันนี้เป็นพิเศษค่ะเอาขนมน้ำหวานๆค่ะน้ำแข็งใสใส่ นมปังใส่นมเชื่อมนะคะราดนมด้วยค่ะแสนอร่อยค่ะสามารถเชิญชวนได้ก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเอาบุญมาฝากกับสาธุชน ลูกประธรรมทั่วโลกด้วยนะคะ
แล้วก็นำก๋วยเตี๋ยวเป็ดอาม่ามาจำนวน 350 ถ้วยค่ะ รสชาติอร่อยดีนะคะ ขอทุกคนมาชวนชิมกันได้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะกลุ่มฮักบุญฮักธรรมะนะคะโดยร้านฮักคาเฟ่แล้วก็ร้านเจ๊เตยอยุธยานะคะก็ได้นำเค้กโรลการ์ตูนนะคะพร้อมกับอะไรคะใบเตย น้ำส้มค่ะคั้นสดๆ 100% เลยค่ะ นะคะแล้วก็วันนี้มีน้องซีซ่านะคะมาช่วยถวายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
มีความสุขค่ะ
นะมีความสุขมากเลยแล้วก็ชักชวนให้คนมาถวายวันสามเณรเยอะๆดีไหมคะ
ดีค่ะ
ดีค่ะวันนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างคะ มีความสุขค่ะก็ดีใจด้วยค่ะที่ได้มาร่วมงานนี้ค่ะ
สามเณรครับรู้สึกปลื้มปิติยินดีมาก เพราะว่าวันสามเณรมีแค่1ปีมีแค่ครั้งเดียวนะครับ การที่คุณโยมมาเยอะแยะมากมายทำให้สามเณรรู้สึกมีกำลังใจในการสร้างบารมีที่จะสานฝันของพระเดชพระคุณหลวงพ่อให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สามเณรก็ขอรู้สึกขอบคุณนะครับคุณโยมเจ้าภาพทุกท่าน
ก็รู้สึกดีใจครับที่คุณโยมได้มาร่วมวันสามเณรแล้วก็ ดีใจที่คุณโยมเนี่ยได้มามอบของขวัญให้สามเณรทุกรูป เป็นกำลังใจให้สามเณรได้สร้างบารมีต่อไปนานๆครับ
รู้สึกดีใจว่ามีญาติโยมมาถวายสิ่งของให้สามเณรได้ เล่นในวันเณรแล้วก็ได้จับฉลาก ทำให้เณรมีความสุขแล้วก็ จะสามารถให้ทำให้เณรมี ทำให้อยู่ต่อได้ครับ สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิกริยะตถาคโต สิทธิเตโช ชโยนิจจัง สิทธิลาโภนิรันตรัง สัพพสิทธิภวันตุเต ขอความสำเร็จทั้งปวงคือความสำเร็จในหน้าที่ความสำเร็จในการงาน อีกทั้งเดชาชัยชนะลาภะจงสำเร็จแก่โยมเทอญ